สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรง ทู block กันนะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างจะออกเป็นผมหยักศกหน่อยนะครับ เป็นผมหยิกหยักศกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัดออกมาแล้วจะอยู่ประมาณไหนนะครับ ขั้นตอนแรกครับฉีดน้ำนะครับ แบ่งผม ทู block มันต้องเป็นสองชั้นนะครับ เราถึงแบ่งผมด้านบนกับ ด้านข้างนะครับ แบ่งรอบหัวเลยนะครับ ผมขออนุญาตกรอคลิปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ เบื่อกันนะครับ เดี๋ยวจะกรอคลิปเลย ตัดง่ายๆครับ สไตล์ช่างดุ๊กครับ ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์สามนะครับ ขึ้นสูงไปเลยนะครับ ไถ เหมือนเปิดข้างไปเลยนะครับ เปิดข้างสูงไปเลย เนี่ยทำตามคลิปเลยนะครับ ไถขึ้นสูงไปเลยนะครับ ตัวด้านล่างเราอย่าเพิ่งไป เน้นอะไรมากมายนะครับ เราขึ้นโครงสร้างไปก่อนนะครับ เบอร์สามเราจะเน้นด้านบนนะครับ ว่าอยู่ประมาณไหนนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นตามรูปเลยครับ ด้านหลังผมจะขึ้นเป็นทุยสูงเลยนะครับ อยู่ประมาณขึ้นไปประมาณหูบนนะครับ ด้านหลัง สวยไม่สวยครับตามสภาพผมนะครับ แล้วก็รูปศีรษะไปเลย รูปศีรษะของลูกค้านะครับ อ่าอีกข้างหนึ่งนะครับ ไถเหมือนกันครับ ขึ้นสูงไปเลยครับ เนี่ยสังเกตมุมนี้นะครับ ด้านหลังมันจะออกแบบทุยสูงนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้ฟันรองเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ปรับโยกฟันเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ไถเชื่อมกับเบอร์สามที่เราขึ้นส่งไว้นะครับ ไม่ยากครับทรงนี้ครับ จะขึ้นเป็นเบอร์สองเบอร์สามก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราดูลักษณะเส้นผมเอานะครับ ถ้าโตห่างก็จะขึ้นเป็นเบอร์สามหน่อย แต่ถ้าโต ชิดๆก็ขึ้นเบอร์สองได้อยู่ครับ แต่ผมจะชอบเป็นเบอร์สามนะครับ มันจะดูสวยนะครับ ตอนนี้ยังใช้ฟันรองเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังครับ ทุยเลยครับ ทุยสูงนะครับ ตัวนี้หูบนเลยนะครับ ก็ตวัดตีนผมนะครับ เบอร์หนึ่งโยกฟัน เป็น หนึ่งจุดห้า ตวัดตีนผมขึ้นไปนะครับ เชื่อมกับเบอร์สาม พยายามเผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ พยายามฝึกสะบัดข้อมือนะครับ ยังใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ ผมอยากสกตัด two block เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะออกมาอยู่ประมาณไหนนะครับ งานสำหรับคนที่ผมหยิกนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็จะอยู่ประมาณ น่าจะมอต้นนะครับ ตัด two block ถามลูกค้าแล้วอาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์ไม่ว่านะครับเลยตัดให้ จอนตัวนี้ผมจะไม่ไว้จอนนะครับตัดจอนทิ้งเลยนะครับ นี่เป็นการกันขอบนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับบางที สไตล์ของช่างแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็จะขึ้นเป็นเบอร์สองนะครับ two block มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ two block บางคนก็จะไว้จอน บางคนก็ไม่ไว้นะครับแล้วแต่เรานะครับบางคนก็จะ fade แต่ two block ของผมก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าไว้จอนผมก็จะใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ไว้จอนผมก็จะตัดทิ้งเลยนะครับแล้วก็ไล่ fade ขึ้นนิดหนึ่งครับ เฟดประมาณจอนให้มันดูนวลๆนะครับมันจะดูสวยครับ ทำตามคลิปไปเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับตอนนี้ พยายามฝึกสะบัดข้อมือนะครับ ต่อไปครับกันด้วยมีดโกนนะครับ มันจะมีตรงลายผมนะครับเราใช้มีดโกนเก็บ ให้มันดูสะอาดขึ้นนะครับ แต่บางคนก็จะใช้เครื่องเครื่องก็ได้ครับ ใช้มีดโกนใช้เครื่องได้หมดครับ ทุกวันนี้ เครื่องก็สะอาดอยู่นะครับเครื่องโกนหนวด ทำตามคลิปเลยนะครับ โอเคเป่า ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านบน อ่าผมค่อนข้างจะ ออกเสียนะครับตัวนี้อาจจะไม่พลิ้วเท่าไหร่นะครับ ผมลูกค้าจะเป็นหวียากมากครับผมเสียครับ ด้านบนนะครับผมจะเริ่มจาก แบ่งเป็นแสกกลางครับเริ่มจาก กลางหัวนะครับเป็น ไกด์ไลน์นะครับ ตัดไปเลยนะครับ ต่อไปครับผมจะมาด้านข้างครับ เชื่อมกับไกด์ไลน์ที่เราทำไว้นะครับเมื่อกี้ครับ นะครับ มันจะมี guideline อยู่นะครับที่เราทำและแบ่งมาอีกฝั่งหนึ่งครับ นะครับ guideline ตัดไปเลยครับ ง่ายๆครับ ถ้าตัดตามสไตล์ของผมนะครับผมจะไม่ทำงานให้ยากนะครับ ทำงานง่ายๆ ถ้าเราทำให้ง่ายมันก็ง่ายครับไม่ยากครับ ทรงนี้ แต่สไตล์แต่ละช่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะทฤษฎีผมจะไม่ค่อยอะไรมากมายนะครับ ผมจะเน้นทำงานง่ายครับเอาที่ถนัด จะไม่ค่อยมีทฤษฎีเยอะนะครับ ตัดยังไงก็ได้ให้มันออกมาตาม ที่ลูกค้าต้องการนะครับ แต่ละทรงบางช่างเขาก็เรียกอีก ชื่อไม่เหมือนกันนะครับ แต่งานผมผมจะเน้นเป็นพวกรองทรงนะครับ มาผสม เป็นรองทรงร่วมสมัยครับตัวนี้เป็นการ ซอยผมนะครับผมจะเลือกซอยเฉพาะตรงที่หนานะครับผมจับดู ม้วนผมแล้วก็ซอยนะครับ นี่ครับเทคนิคนี้ครับลองลองทำดูนะครับตรงไหนหนาแล้วก็ ม้วนๆแล้วก็จับ ซอยเลยครับชึบชึบ สองทีนะครับ กลางบนชึบชึบ อ่าตรงไหนหนาครับเอาเฉพาะตรงที่หนานะครับ อย่าไปซอยมั่วนะครับ ซอยมั่วปุ๊บเดี๋ยวไอ้ตรงไหนมัน บางแล้วเดี๋ยวมันจะแบนนะครับ จะไม่สวย อ่าแล้วก็เป่าเช็คผมอีกรอบนะครับ ว่าโอเคไหม ถ้าลูกค้าโอเคก็ เป็นการเสร็จนะครับ นะครับเป่าเสร็จเช็คงานนิดนึง ด้านข้าง น่าจะโอเคแล้วนะครับตัวนี้ โอเคครับเป่าเช็คผมครับ ทรงยอดฮิตเลยนะครับกำลังมาครับ ตัวนี้ผมลูกค้ามันอาจจะไม่พิ้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ตามธรรมชาติครับ จับๆหน่อยๆครับ ไม่เสร็จผมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าปล่อยเซอร์ๆอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ